สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
มาเรียนได้กี่วันแล้วคะ
วันนี้วันแรกค่ะ
แรก ทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้ทำสีค่ะ
ผม รู้จักที่นี่จากใครคะ
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมา แล้วพักอยู่แถวไหนเหรอคะ
อยู่เสนาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันแรก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> วันแรกก็ได้ลงสีเลยตื่นเต้นไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
นี่แต่ว่าวันแรกมาก็ลงสีได้เลยนะคะเนี่ย
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เก่งมากเลย
พอได้ค่ะ เพราะมาวันแรกเอง
วันแรกก็เริ่มลงสีได้เลยเลิศ ที่นี่เลยนะคะ The Yes Beauty
อ่าฮะ Beauty Academy ไม่จำกัดชั่วโมงเรียนค่ะ
นี่
สอนจนกว่าจะเป็นนะคะ
สอนจนกว่าจะเป็นค่ะ
มีแต่คนสาวๆสวยๆเย้
เรียนจบแล้วก็มีร้านรองรับด้วยนะคะ
แล้วก็ราคาย่อมเยามากค่ะ
เพื่อนๆที่สนใจที่นี่คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ คอร์สเรียนเสริมสวยแล้วก็ตัดผมชายด้วยค่ะ
ต่อขนตาเล็บเจ
ต่อขนตาทำเล็บเจล
ล
สักคิ้ว
นวดหน้าได้หมดเลย
ถ้าใครนะคะมองหาอาชีพอยู่อยากจะมีอาชีพหรือว่าเป็นนายตัวเองนะคะแนะนำให้มาเรียนที่นี่นะคะ มีครบวงจรเลยค่ะ